เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ haikyuu fly high จากทาง Garena กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนสงสัยนะ ว่า patch ใหม่หรือว่าเรื่องของอัปดงอัปเดตเนี่ยจะมาช่วงไหนเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ก็สามารถที่จะไกด์ดูในเซิร์ฟต่างชาติได้นะครับผมก็คือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยว่ามีอะไรที่เราเนี่ยควรที่จะทำหรือว่าควรที่จะเก็บไว้รอในช่วงอนาคตบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม haikyuu fly high จากทางไลน์ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ ทางฝั่งของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็มีอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็คือตัวสึกิชิมะที่เป็นร่าง เอส พี นั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย มีกิจกรรมมีอะไรต่างๆเนี่ยมาให้เราทำเนี่ยทุกรอบ แล้วของรางวัลที่แจกเนี่ยก็ดูทรงแล้วจะค่อนข้างหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะครับ เราเนี่ยสามารถไปเปิดกาชาสึกิชิมะได้ แถมทุกครั้งที่มีตู้กาชาหรือว่ามีตู้เปลี่ยนถ่ายในส่วนของ Special หรือตัว เอส พี นะครับ ก็จะมีนี่เลย เขาเรียกว่าตัว part ของมันเนี่ยคล้ายๆกับสุดยอดนกต่อตัวฮินาตะโชโยที่ยังอยู่ในเซิร์ฟของเรานะครับ ก็จะมีตรงเนี้ยมาให้เราเนี่ยได้เปิดกาชาด้วย แต่ว่าในส่วนของตั๋วเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปกติเราใช้ตั๋วแดง ถ้าเป็นตู้ เอส อาร์ ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตั๋วม่วงใช่ไหม แต่ทางฝั่งของตู้ซึกิชิมะเนี่ยจะมีเวลาแค่ สิบสาม วันที่จะเข้ามานะครับ แล้วจะมีตั๋วอันใหม่ แล้วตัวตั๋วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เท่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็แน่นอนเราแค่ดองเพชรทำตัวทำอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะทยอยเอามาให้เอง แล้วก็รู้สึกเหมือน rate กาชาตรงเนี้ยจะพุ่งไปสูงถึง หกร้อย เลยนะครับผม ก็คือของรางวัลเนี่ยก็จะให้ตามขั้นด้วย ยิ่งถ้าเกิดเราเปิดเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลที่ได้ก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้น แล้วในอนาคตเนี่ยเราสามารถเลือกในส่วนของตู้ที่จะหลุด rate ออกมาได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เราอยากจะปั้นเพื่อที่จะทำตัวเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยได้เลือกทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ผมก็เลือกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละท่านด้วยนะครับ ว่าสุ่มเนี่ยจะออกเกลือหรือเปล่า ในส่วนของ status หรือว่า stat เนี่ยก็ดูค่อนข้างจะหรูหราเลยนะ การตบเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยสูงมากเลยนะครับ เพราะว่า stat โดยรวมมันจะเป็น stat เสริมพิเศษ ก็คือน่าจะเป็น skill buff อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวรอติดตามดูในส่วนของ เอ็ม บี ตัวนี้เลยแล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของการอัปเกรดผู้เล่น หรือว่าการอัปเกรดในส่วนของ status ของผู้เล่นต่างๆนะครับ เรื่องพวกนี้เราก็ต้องอัพกันให้แน่นอยู่แล้ว เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะล้างทิ้งนะครับ ก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือการย่อยตัวละครนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่าตัวไหนเนี่ยควรจะปั้นบ้างนะครับ ในอนาคตก็ยัง ไม่มีให้เปลี่ยนนะครับเนี่ยมีแค่แยกชิ้นส่วนอย่างเดียวเลย กดแยกแล้วจบเลยนะครับ ก็จะมีอยู่เหมือนกันมีแค่นี้เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่ามันจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับในการกดย่อยอะไรพวกนี้นะแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์พิเศษนะครับจะมีสองอีเวนต์อันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงเวลสามสิบสองยังเปิดให้ดูไม่ได้เนี่ยมันจะปลดล็อกมาสองอีเวนต์เลยนะครับตั้งแต่เลเวลยี่สิบแปดเลยแล้วก็เลเวลสามสิบสองด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีเอามาให้ทำด้วยซึ่งเซิร์ฟเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะยังไม่ปลดนะมากสุดแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหมเลเวลยี่สิบหกนะครับก็ยังขาดอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาพร้อมกันเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับว่ามันจะมีอะไรที่เราต้องทำบ้างนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะมีการแข่งกับเพื่อนด้วยก็ได้นะครับและในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาก็คือจะเป็นกิจกรรมรู้สึกเหมือนจะเป็นเติมเงิน หรือว่ารายเดือนอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเก็บสะสมอ่าเป็นยอดแต้มอะไรพวกเนี้ยมันก็จะให้ฮินาตะโชโยเป็นเศษมาให้นะครับค่อยๆเก็บเรื่อยๆก็น่าจะได้ครบทั้งตัวเลยอันนี้น่าจะเป็นของดีเลยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยอันนี้ผมก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมด้วยเหมือนกันก็คือตัวทำเนียบหรือว่าพวกถ้วยอะไรพวกเนี้ยให้อัพไปด้วยนะครับผมเพราะว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยมันจะค่อยๆเยอะขึ้นนะมันจะมีตั๋วให้สองใบเห็นไหมให้เพชรเพิ่มขึ้นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีพวกแพ็คอะไรพวกนี้อีกหลายคนก็อาจจะบอกว่าโหกว่าจะถึงแต้มตรงเนี้ยมันยากนะครับอันนี้ก็คือแค่พยายามอัปเกรดตัวละครของเราที่ไม่ได้ใช้หรือว่าตัวละครที่ใช้เป็นประจำก็ได้นะครับอัพเลเวลของมันสัก ยี่สิบสามสิบ เนี่ยมันก็ให้แต้มประมาณสัก สามสิบห้า สี่สิบห้า อัพไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ของเนี่ยเยอะมากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็อัพไว้ก็ได้เสร็จปุ๊บพอมันได้ของรางวัลแล้วใช่ไหมเราก็กดย่อยทิ้งไปเลยครับให้มันจบๆไปเลยตัวที่ไม่ได้ใช้อะนะแบบนี้น่าจะช่วยให้เราเนี่ยได้พวกของรางวัลตรงเนี้ยเยอะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับและอีกเรื่องที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือพวกแต้มพิเศษตรงนี้ที่เราได้จากการลงดันทำ quest หรือว่าการต่อสู้ พี วี พี กันมานะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นหรือว่าเรารีบร้อนอะไรเกินไปเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะมีมาให้ใหม่นะครับไอ้พวกนี้นี่คือหายากนะถ้าเกิดว่ามาให้เราแลกแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเก็บไว้เลยนะครับเนี่ย สามพัน เนี่ยแลกได้สามอันก็ประมาณ เก้าพัน เราได้ทั้งหมด สามสี่ ชิ้นแล้วนะเพราะว่าถ้าสีทองนี่คือค่อนข้างหายากแล้วนะครับไอตัวศักยภาพพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับไม่ต้องรีบรอให้แผ่นหลังๆมาแล้วค่อยมาแลกก็ได้หรือไอ้พวกนี้เหมือนกันนะครับไอ้ที่มันเป็นแต้มที่เอาไว้แลกพวกแฟชั่นหรือว่าไอ้ตัวตราที่เราไปแลกพวกนี้กันเนี่ยมันก็จะมีตั๋วเป็นอ่าคล้ายๆตั๋วกล่องนมมาให้เราแลกด้วยนะครับเนี่ยเพียบไปหมดเลยรวมไปถึงตัวการ์ดประจำตัวที่เป็นระดับ ตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอส เอ็ม บี เซตเตอร์ ลิเบโร หรือว่า โอ พี นะครับ มีให้ครบเลย เลือกแลกได้ตามใจชอบเลย ยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับผม อย่างเช่นพวกแต้มเชียร์พวกเนี้ย ถ้าเกิดเราย่อยของมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะแลกเศษพวกเนี้ยเพิ่มต่อได้ด้วยนะครับ โห มีเพียบเลยเนี่ย สูงมากๆเลยครับ หรือจะเป็นแต้มตรงนี้นะครับผมเนี่ยคูปองในพวกเนี้ยสองอย่างเนี่ยที่เราย่อยพวกตัวระดับ เอส อาร์ หรือว่า เอส เอส อาร์ มานะครับ ก็สามารถที่จะแลกกล่องนมเพื่ออัพขั้น skill ให้กับตัวที่เราชอบได้ หรือศักยภาพต่างๆนานาเนี่ยเพียบเลยนะครับผมตรงนี้ถ้าไหนที่มีอยู่ในเซิร์ฟเราแล้วก็ไม่เป็นไร แต่อันไหนยังไม่มีเนี่ยก็เก็บรอไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ น่าจะเพียงพอสำหรับการอัพอะไรพวกนี้เพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือนี่เลยนะครับ เวลาอิสระหรือว่าเวลาพักผ่อนของเรา อันนี้หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ quiz game เล็กๆนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วมันมีของรางวัลแจกค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็สำคัญด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมีเศษชิ้นส่วนอะไรที่มันขึ้นอะไรเอ่ยนะกดให้หมดเลยนะครับ พวกของรางวัลต่างๆที่ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอัปเกรดตัวของเราด้วยนะครับผม หรือโซนออกกำลังกายตรงเนี้ยกดเข้าไปทำ quest รายวันให้เรียบร้อยนะครับทำทุกวันเลยนะ มันก็จะได้ของด้วย แล้วก็พวกเนี่ยเกมมินิเกมต่างๆ เห็นไหมครับ มันมีของรางวัลให้อยู่เห็นปะได้เพชรร้อยห้าสิบได้แท่งบาร์นี่มาด้วยเนี่ย เอามาไว้ทำตรงเลเวลยี่สิบหกเนี่ยครับ ก็คือออกกำลังกายแล้วก็ได้แต้มอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็อย่าพลาดเลยนะ ทำไว้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ